เคพาเด็กๆมาทัศนศึกษาจ้า นี่คุณซอจุนจ้า
ใช่ ว้าว ที่เนี่ยดินมันซุยแบบ
ที่นี่ขุดไม่อันนี้มั้ง เมื่อต้องเข้าไปข้างในหรือเปล่าถ้าขุดไอ้เนี่ย พาเด็กๆมาทัศนศึกษานะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
นะเฮงนี่มดมดน้องมดในอยู่ไหนเอ่ย
นี่ไง
มด
ไม้
ผู้เธอเห็นมดเห็นมดนี่นึกว่าเห็นช้างเลย อ้า 아니야 서연아
เธอว่าถ้าเราแอบปลูกทิ้งไว้ที่เนี่ย
힘이 너무 아파.
เขาจะถึงถอนทิ้งไหมไม่
힘 너무
ไม่
ถอนหรอก
아파 잖
ถอนหรอก
เนาะ
아.
อืม
ถึงเวลาเราก็มาเก็บกิน
เออ
อย่างเงี้ย
건이도 무서워?
응.
무서워.
여기 가보지.
อันเนี้ยที่จริงคนเกาหลีเขากินอ่ะเนี่ยอันเนี้ย นี่พาเด็กๆมาทัศนศึกษา ซอจุนเป็นไงครับ ชอบไหม มาข้างนอก ชอบไหมครับ 사나 좋아? 밖에 나오니까?
나도
민건이는?
엄마 강아지는 좋아. 생각이 있 다.
어, 좋아. 그러면 다음에도 오자, 우리.
어,
어, 아, 그래. วันเนี้ยเมื่อวานอ่ะฝนตกแล้วก็วันเนี้ยอากาศแบบสบายๆนะแต่เย็นนิดนึง
개미 또 있다?
개미?
응.
글쎄요. 여기 꽃이 있네, 꽃. 여기 와봐. 꽃이 있어. 어.
พอไหมหนึ่งถุง
คงพอแล้วล่ะ สวยนะเนี่ยดอก สวยมากเลย อ๋อ 봤어, 엄마가.
뭐,
꽃이야, 꽃이.
지요? 도요?
ทุกคน เดี๋ยวจะเอา
ไปปลูกใกล้ๆนี่ไหม
ที่ไหน
ตรงนู้น
ไม่ที่นี่ดินร่วนกว่ามั้ยแต่ก็
มาเดี๋ยวฉันไปปลูกเอง
ถ้า เราปลูกอะไรอ่ะ อันนี้ทิ้งไว้ที่นี่ดีกว่า <laughs> อ๋อคิดเดียว เธอจะไปปลูกที่นั่นเหรอ
เนี่ยข้างในเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันมีพวกอะไรนะหญ้าขึ้นมาเยอะไง ตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เนี่ยตรงนี้ใต้เนี้ย ไปปลูก
엄마.
คิดเดียวคิดเดียว
ปลูกตรงนู้นแหละ
โอ้โอ้โอ้ย
ก้าวขา
วิ่งมาแบบ อันนี้แหละ <laughs> เราเอาอะไรอ่ะมีใบโหระพากระเพราใช่ไหมนี่
เออ
แมงลักใช่ไหม
เออ
แมงลักนะคะแล้วก็อะไรอ่ะ ผักชีฝรั่ง มาแอบปลูกที่ <laughs> สวนสาธารณะเดี๋ยวเรามาแอบดู ว่ามาแอบดูโอ้เคมีตาเคมี เดี๋ยวเราว่างๆมาแอบดูอีกหนึ่งรอบกัน <laughs> คนเกาหลีคงไม่รู้หรอกว่านี่คือผักที่เราปลูกนะแต่เธอทำไว้ซะเหมือนกับแปลงผักเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่ฝีมือคุณเหมยนะจ๊ะผักเพลว
โอ้ย
괜찮아요 괜찮아요 그냥 두세요 สองต้นสองต้นก็ได้
เผื่อมันตายออก
เรานี่สาวดอยของแท้เนาะแบกลูก มีคนมาจริงๆว้า
개미 귀여워요.
เห็นไหมร้องเพลงก่อน
고기 얘기.
비행기다.
ขอให้เองรอดนะ
แล้วเราจะมาเด็ดกินนะอีก
ต้นก็หักแล้ว จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
ต้องรอดอีกอะไม่รอดก็ต้องรอด ผู้เธออยู่ดินแดนต่างประเทศนะต้องแข็งแรงไงคะ
ใกล้ๆนี่นะ
มินจุนจ๋า
까
อ๋อ
까
ก้า โอ้น้ำเหมยปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยว2-3 วันแล้วมาดูอีกหนึ่งรอบกันนี่เนาะ
엄마 비행가 엄마 비행기가 안
ต้องเอาใบไม้คลุมปะ
엄마
ใบไม้คลุมหน่อยไหมเผื่อพรุ่งนี้แดดออกแล้วมันแห้ง
비행기가 나와. 하하하. 아, 네.
วันนี้พาเด็กๆมาสำรวจที่อีกอะ 뭐야, 조금. 오, 나는 경찰이야. 어? 나쁜 놈들 어디 있을까요? 나쁜 놈들. 이거? 이거 빼고, 어? 오, 그는 무슨 차야? 오, 그러네. 우. 오. 서연이랑 미건이 이거 해봐.
아니에요.
응, 찾아봐. 응. 뿌.
아니야.
어.
같이 놀자.
โอ้ยมินจุนหน้าเขียวเลย
같이 타자. 다 같이 타자.
셋이 같이 탈 수 있어?
아빠 가요.
빠이빠이.
님. 다시 가.